Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือกันนะฮะ โดย อี พี นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารของมือถือจากค่ายเทคโนนะฮะ นั่นก็คือ Tecno Pop 8 นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป เทคโนนะผมได้ประกาศเปิดตัว Tecno Pop 8 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้ครับเปิดตัวในเวอร์ชัน Global ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันก่อนนะฮะ สำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดจุดห้าห้า แล้วก็ แปดจุดเจ็ดห้า นะฮะ ขึ้นอยู่กับวัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ส่วนน้ำหนักนะผมในสเปคนะไม่ระบุมานะครับ วัสดุของตัวเครื่องนะผมด้านหน้าเป็นกระจกส่วนขอบแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM แล้วก็รองรับเครือข่ายเฉพาะ สี่จี เท่านั้นนะครับไปดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Tecno Pop 8 นะฮะ จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะฮะ มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความละเอียดนะครับระดับ เอช ดี plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด พี พี ไอ นอกจากนี้นะผมหน้าจอเองนะครับผมก็ยังมี Dynamic Port ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแถบการแจ้งเตือนนะครับผมคล้ายๆกับ iPhone สิบสี่ นะครับ หรือที่เรียกว่า Dynamic Island นั่นเองนะครับ ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สิบสาม Go Edition สำหรับ Tecno Pop แปด นะฮะ เลือกใช้ชิปเซ็ตของ Unisoc ที หกศูนย์หก นะฮะ บนกระบวนการผลิตระดับ สอง นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ ซี พี ยู จะเป็นของ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม พี วัน นะฮะ ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ส่วนหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือก สาม ขนาดด้วยกันนะครับ โดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM หก ROM หกสิบสี่ นะฮะ รุ่นต่อมานะผมจะเป็น RAM แปด ROM หกสิบสี่ ในรุ่นท็อปนะผมจะเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ โดย ROM น่าจะเป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ สำหรับกล้องหลังของ Tecno Pop แปด นะฮะ จะให้กล้องหลังมาแบบ Dual Camera โดยความละเอียดของกล้องหลังจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด รองรับระบบ Auto Focus นะครับ ส่วนอีกกล้องนะผมจะเป็นกล้องความละเอียดระดับ คิว วี จี เอ ซึ่งเป็นกล้อง depth นะฮะ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล กล้องหน้าก็สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับลำโพงนะฮะ ให้ลำโพงคู่มาแบบ Dual Speaker นะครับ นอกจากนี้นะฮะ ลำโพงยังรองรับระบบเสียง ดี ที เอส ด้วยนะครับ ช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า ก็มีมาให้นะฮะ มาดูที่การเชื่อมต่อนะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth ไม่ระบุเวอร์ชันมานะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ สำหรับสีที่เปิดตัวนะผมมีสี่สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Mystery White Alpenglow Gold นะฮะ Magic Skin แล้วก็ Gravity Black นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่ได้เผยราคาออกมานะครับส่วนในประเทศไทยนะครับผมจะนำรุ่นนี้เข้ามาขายหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย